วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ กล้องวงจรปิดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น IP Camera นะครับ สามารถติดตั้งวางตามจุดต่างๆ ภายในบ้านของเราได้นะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นแบรนด์ EZVIZ นะครับ ซี หก ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้มีความคมชัดถึงระดับ สี่ ล้านนะครับ ภายในกล่องของเขานะครับ ก็จะมีตัวกล้องตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ใส่ memory card นะครับ ใส่สายชาร์จนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีมุมมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมุนรอบตัวเองได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ความคมชัดระดับ สี่ ล้านนะครับ สำหรับในกล่องจะมีอุปกรณ์ติดตั้งให้นะครับ สะดวกในการติดตั้งพร้อมคู่มือนะครับ แล้วก็สามารถสแกนแอปพลิเคชันในการดาวน์โหลดลงในมือถือได้นะครับ ตัวนี้เซตค่าสามารถดูออนไลน์ในมือถือได้นะครับ สายชาร์จตัวนี้นะครับ มีอะแดปเตอร์สายชาร์จที่ยาวนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ทางร้านเรามีหลากหลายรุ่นอีกมากมายนะครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจก็สามารถ ติดต่อที่หน้าเพจหรือว่าโทรสอบถามผ่านทางหน้าร้านได้นะครับ